กิจกรรมทางกายของประเทศไทย ร่วมกับสำนักกิจกรรมในระหว่างประชุมนั้นรวมทั้งพื้นที่นิทรรศการนะครับเราได้ถูกออกแบบ meeting นะครับ ท่านที่สนใจอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมประโยชน์แน่นอนครับ เมื่อทุกคนนั้นได้ถึงเลยทีเดียวนะครับ การกิจกรรมทางกายนั้นต่อไปนี้ผมขอให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ร่วมกันรับชม
เน้นการดูแลร่างกายให้ดีโดยไม่ต้องรอให้เจ็บป่วย สสส ทำงานโดยการเสริมและสานพลังภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ เอกชน ประชาสังคม และชุมชนท้องถิ่น ยุทธศาสตร์ไตรพลัง เป็นยุทธศาสตร์หลักที่ใช้ในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง และแก้ไขปัญหาสุขภาวะอย่างสร้างสรรค์ เจ็บป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อหรือ NCD นั่นคือจุดเริ่มต้นของการรณรงค์ยิ่งขึ้น เนื่องจากมีกิจกรรมทางกายไม่เพียงพอและขยับน้อย เหนื่อยนิ่งเพิ่มเวลา 20 ปีที่ผ่านมา ทุกก้าวที่เราเดินมาด้วยกัน ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงให้คนไทย มีกิจกรรมทางกายในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่การขยับออกกำลังกาย ไปจนถึงเล่นกีฬา และเราจะร่วมกันก้าวต่อไปด้วยความมุ่งมั่นในงานเชิงรุกเพื่อขับเคลื่อนการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนไทย สู่วิถีชีวิตสุขภาวะที่ดีทุก
นะครับ มาเผยแพร่เพื่อจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ร่วมกันของคนที่ทำงานสร้างเสริมสุขภาพ โดยเฉพาะในประเด็นคุณ มงกตรัตน์โมลี ผู้แทนกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ตลอดจน รองศาสตราจารย์ดรสุชาดาทวีสิทธิ์ผู้แทนสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดล แขกผู้มีเกียรติผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับสมควรแล้วนะครับผมกราบเรียนเชิญศาสตราจารย์นายแพทย์อุดมศิลป์ศรีแสงนามนะครับได้ขึ้นกล่าวเปิดการประชุม
คนในวัยทำงานและคนรุ่นใหม่เอง การมีพฤติกรรมสุขภาพที่ดี โดยเฉพาะการมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอ
สร้างเสริมวิถีชีวิตสุขภาวะสสสครับได้กรุณาขึ้นมา
ทั้ง 4 มิติ ได้แก่กายจิตปัญญาและด้าน และสังคมตามวิสัยทัศน์การดำเนินงานที่ได้ตั้งมั่นไว้ก็คือทุกคนบนแผ่นดินไทย มีวิถีชีวิตและ
สนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพและรักษาการผู้อำนวยการสำนักสร้างเสริมวิถีชีวิตสุขภาวะสสสนะครับ และต่อไปครับกราบเรียนเชิญท่านนายแพทย์อุดมอัศวุฒิมางกุลครับท่านผู้วิทยาลัยมหิดลครับ และต่อไปครับกราบเรียนเชิญขณะนี้เรามี ท่านซึ่งรวมอยู่ด้วยกันทั้งหนึ่งครับเชิญเสียบป้ายได้เลยครับ ขอใช้ช่วงเวลาตอนนี้นะครับให้กับพี่น้องสื่อมวลชนของเราว่าการประชุมงานสัมมนาที่มี
ก็เป็นมาราธอนครั้งแรกในชีวิตและผมเชื่อว่าเป็นคนไทยคนแรกที่ไม่นะฮะ เราก็เริ่มต้นวิ่งจากที่ไม่มีความรู้ก็พยายามขวนขวายหาอ่านหาค้นคว้าด้วยตัวเอง แล้วเราก็รู้สึก
ศึกษาทำอะไรกระทรวงสสุขกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวหมออุดมจะมาให้ข้อมูลนะครับว่าเรา implement การขนาดไหนนะครับคำแนะนำตอนนี้ของการอนามัยโลกบอกว่าเราต้อง
แล้วก็ ดูแลสุขภาพอย่างไร อุตส่าห์เปลี่ยนพอกลับมาถึงวันรุ่งขึ้นจะรายงานตัวก็เป็นสโตรก
Time, one more time, and a big circle round.
Take one moment to invite the audience to stand up.
ไลค์แล้วก็รอยยิ้มให้ผมหน่อยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ค้างไว้ก่อนนะครับหลาย